ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINK Club on Air นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมณัฐดนัย หงส์ธรรมนะครับ เรามาพบกันครั้งแรกในรายการ LINK Club on Air รายการที่จะมอบสาระความรู้ความบันเทิง ผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ครับมีสถานการณ์โควิด ส่วนหนึ่งที่พี่ๆหลาย ๆ ท่านกังวลกันก็คือว่าเฮ้ยมันจะกระทบกับการลงทุนไหม ตลาดหุ้นตกลงมาแล้วมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าวิกฤตเกิดขึ้นเนี่ยมันจะกระทบอะไรกับการลงทุนใน Unit Link ของลูกค้าบ้าง เราลองย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก่อตั้งขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าช่วงที่ตลาดลงไปสูงที่สุดนะครับคือประมาณช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จนถึงปี สองพัน ช่วงนั้นที่เราเรียกกันว่าวิกฤตต้มยำกุ้งที่มีคนตกงานค่อนข้างมากครับ เราเลยจะทดสอบว่าถ้าวันนี้วิกฤตการลงทุนเกิดขึ้นแบบนั้นอีก ในกรมธรรม์ของลูกค้าลูกค้าซื้อกรมธรรม์จุดที่สูงที่สุดอะครับแล้วเกิดวิกฤตแบบนั้นกรมธรรม์ของลูกค้ายังจะมีความคุ้มครองอยู่หรือไม่
No.
ถ้าสมมุติวันนี้ลูกค้าเลยอายุ สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ ปี สาม ช่วงอายุ ซื้อ Unit Link อิสระพัฒน์ลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน เอส ซี บี Set เลย แล้วเกิดวิกฤตแบบปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จะเกิดอะไรขึ้น จากผลตอบแทนในอดีตครับ เราเห็นได้ว่าช่วงนั้นนะครับ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยติดลบติดต่อกันอย่างต่อเนื่องยาวนาน ห้า ปี แม้ปีที่
No.
หก จะกลับขึ้นมาปีที่ เจ็ด ก็ยังลบต่อ ถ้าลูกค้าซื้อกรมธรรม์ตอนนั้นจะพบว่าเงินลูกค้าเนี่ยติดลบกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันนี้ลูกค้าซื้อกรมธรรม์ของ Unit Link ในช่วงนั้นเกิดวิกฤตอย่างนั้นขึ้นมาครับ ในปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบสาม เรามีข้อมูลเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี เพราะว่าเราเห็นได้ว่าจากปี เก้าสี่ ถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีผลตอบแทนอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไง กรณีแรกนะครับลูกค้าอายุ สามสิบ ปีเป็นเพศชาย ณ ปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบสาม ครับดึงทุนสูงที่สุดเลย หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่า จ่ายเบี้ยปีละ หนึ่งแสน บาท ก็คือทุนประกันความคุ้มครองลูกค้าตลอดช่วงอายุของสัญญาเนี่ย สิบสี่ ล้านบาท เราไม่ลดทุนเลยนะครับ กรณีนี้พบว่าในปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบสาม กรณีจ่ายเบี้ยอย่างต่อเนื่อง สิบ ปี หลังจากปีที่ สิบ เนี่ยใช้สิทธิ์ Premium Holiday พบว่าเงินลูกค้าจะเหลือประมาณ เก้าแสน บาท
แต่หากลูกค้าจ่ายเบี้ยอย่างต่อเนื่อง ยี่สิบ ปี และใช้สิทธิ์ Premium Holiday หลังปีที่ ยี่สิบ จะมีเงินเหลือประมาณ สามล้านเจ็ดแสน บาท
กรณีที่สองครับคือลูกค้าอายุ สี่สิบ ปีเนี่ยกรณีที่จ่ายเบี้ย สิบ ปี พบว่ากรมธรรม์ของลูกค้าเนี่ยครับจะแลบตอนอายุ ห้าสิบเก้า ส่วนอีกเคสหนึ่งจ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปี อันนี้ครับกรมธรรม์ไม่แลบและจะมี เอ็น เอ วี อยู่ประมาณ สอง ล้านบาทนะปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบสาม ส่วนกรณีลูกค้าอายุ ห้าสิบ ซื้อนะปีกรมธรรม์ที่ ห้าสิบ แล้วเกิดวิกฤตเท่าปี สี่สิบ เลย พบว่ากรมธรรม์ของลูกค้าจะแลบตอนอายุ หกสิบสี่ และถ้าจ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีเนี่ยกรมธรรม์จะแลบตอนอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ตรงนี้ครับเราสามารถสรุปได้ว่าการจ่ายเบี้ยยาวขึ้นเนี่ยโอกาสแลบก็จะน้อยลง แล้วก็ลูกค้าที่อายุน้อยเนี่ยโอกาสแลบก็จะน้อยลง เราจะเห็นได้ว่าเราดึงทุนสูงสุดของแต่ละช่วงอายุเลย แล้วเราลงทุนในหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่บอกครับเวลาลงทุนใน Unit Link ใช่ไหมครับ เรามีเครื่องมือต่างๆที่ช่วยในการลงทุน เครื่องมือแรกของเราคือการจัดพอร์ตตามระดับความเสี่ยงใช่ไหมครับ เครื่องมือที่สองของเราคือการทำ auto rebalance ทีนี้คำถามต่อมาของเราก็คือว่าถ้าวันนี้ครับเราแทนที่เราจะลงทุนหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราจัดพอร์ต แปดสิบ ยี่สิบ แล้วเราทำ auto rebalance ทุกปี ต่อให้เราโชคร้ายสุดๆเลย ลงทุนบนผลตอบแทนติดลบกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติฐานของเรานะครับเหมือนกรณีแรก แต่กรณีนี้เปลี่ยนจากเงินลงทุนที่เมื่อกี้ลงทุนใน เอส ซี บี Set หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปลี่ยนเป็นลงทุนใน เอส ซี บี Set แปดสิบ แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนใน เค เอฟ เอ็ม ที เอฟ ไอ และทำ auto rebalance ทุกปี เราจะดูว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงกับพอร์ตลูกค้า โอกาส lapse ยังเท่าเดิมไหมหรือดีขึ้น ในกรณีที่ลูกค้าอายุ สามสิบ ปีอะครับเคสเนี่ยเราเราเห็นปกติแล้วว่าเฮ้ยมันมันไม่ lapse แต่ตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ว่ามูลค่า เอ็น เอ วี ของลูกค้าณปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบสาม ก็จะเพิ่มมากขึ้นนิดนึง เรามาดูที่เคสที่ สี่สิบ ปีกัน เมื่อกี้เรายังจำกันได้ใช่ไหมครับว่าถ้าลูกค้าจ่ายเบี้ยเพียง สิบ ปีนะครับ ลูกค้าเริ่มทำตอนอายุ สี่สิบ ปีเนี่ย เคสที่จ่ายเบี้ย สิบ ปีเนี่ยครับ จะ lapse ก่อนปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบสาม แต่ถ้าเราจัดพอร์ตแล้วทำ auto rebalance ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ไม่ lapse ละ หากลูกค้าอายุ ห้าสิบ ปี ดึงทุนประกันสูงที่สุดเลย จ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีเมื่อกี้ lapse ใช่ไหมครับ กรณีไม่จัดพอร์ตเลย ตรงนี้ไม่ lapse ละ แต่เคสจ่ายเบี้ย สิบ ปีเนี่ยยังมีโอกาส lapse อยู่ เราสามารถสรุปได้ว่าการที่เราจัดพอร์ต การใช้ auto rebalance การจ่ายเบี้ยที่ยาวขึ้นเนี่ยโอกาส lapse จะลดลง พี่ๆหลายท่านอาจจะมีคำถาม เฮ้ย ทีเนี้ยมันก็ยังมีโอกาส lapse อยู่ ถ้าเลือกทุนสูงสุดของแต่ละช่วงอายุ ถ้าพี่ๆกังวลนะครับ เลือกทุนสูงสุดเนี่ย ก็อาจจะปรับลดทุน ไม่ต้องเป็นสูงสุดก็ได้ อาจจะปรับลดทุนให้อยู่ในช่วงกลางๆ ของช่วงความคุ้มครองเราที่สามารถเลือกได้ อาจไม่จำเป็นต้องทุนสูงสุด หรือผลิตภัณฑ์ Unit Link ของเราครับ มีจุดเด่นที่ว่ามีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง เราสามารถปรับลดทุนหลังจากที่ลูกค้าไม่จำเป็นแล้ว เช่น โดยปกติครับ ลูกค้าจะมีความต้องการทุนประกันที่สูงมากๆ ตอนอายุก่อนที่จะเกษียณก่อนที่จะ หกสิบ ที่ต้องเลี้ยงดูครอบครัวที่ลูกยังเรียนไม่จบ ตรงนี้ครับเราก็เลือกทุนสูงสุด แล้วปรับค่อยๆ ปรับลดลงหลังจากที่ความต้องการความคุ้มครองของลูกค้าเนี่ยลดต่ำลง ทีนี้สุดท้ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจากกรณีศึกษาที่เราทำมาเนี่ยเราเห็นได้ว่าหุ้นมันตกมา แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่หุ้นตก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามีน้อยมาก ในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ครั้งเดียวคือช่วงปี สี่สิบ ตรงนี้ครับผมมองว่าถ้าเราโชคร้ายสุดๆแล้วกรมธรรม์เราเนี่ยความคุ้มครองก็ยังมีอยู่ สุดท้ายก่อนจากกันไปนะครับผมขอเน้นย้ำนิดนึงว่า Unit Link เนี่ยคือกรมธรรม์เพื่อความคุ้มครอง ส่วนของการลงทุนเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้ความคุ้มครองลูกค้าเนี่ยสามารถคงอยู่ได้ แล้วก็ถ้าเราเทียบ Unit Link กับแบบประกันทั่วไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าความคุ้มครองเทียบกับเบี้ยเนี่ยค่อนข้างสูงกว่า ตัวการลงทุนเนี่ยแหละเป็นเครื่องมือหนึ่งที่มาช่วยตรงนี้ ใครดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืม ลิงก์ข้างล่างนะครับลงทะเบียนเพื่อรับของรางวัลสุด Exclusive ของ เอ ไอ เอ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมเราเพื่อทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปขอบคุณครับ